วิธีการนำเข้ารหัสสถานพยาบาลนะครับ ตอนนี้ สามเก้าสามสองเจ็ด มีขั้นตอนและวิธียังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรก นะครับเรามาที่ Tool ตามด้วย เอส คิว แอล Query จากนั้นพิมพ์คำว่า hospcode นะครับ D D E นะครับ hospcode นะทำการรัน นะครับ ตอนนี้ ยอดทั้งหมดมันสามแปดห้าสองหนึ่งนะครับ เราจะทำการ เพิ่มนะครับเพิ่มรหัสสถานพยาบาล นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สามเก้า สามสองเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นเราไปตรง คำสั่ง เรา ทำการเปลี่ยนคำสั่งเป็น delete นะครับ delete ทำการ จากนั้นทำการ execute นะครับกด yes done โอเค ทีนี้เราจะทำการ เลื่อน เพื่อ select หรือเราจะทำคำสั่งเป็น select star ก็ได้ อันนี้แต่ผมเป็นเลือกเป็น score นะครับ เราจะพิมพ์เพิ่มหรือเราจะเลือกเป็น score drop down ตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็มาเลือก hot code hot p code นะครับ จากนั้นทำการรัน โอเค ไม่มีนะครับศูนย์ จากนั้นทำการ load from file ครับ load from file load from file ตอนนี้ของเราอยู่ที่ สามเก้าสามสองเจ็ด นะครับ ทำการ ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ append นะครับ กดโอเค รอนะครับ รอ อันนี้รอทำการรอในส่วนตรงนี้เพราะว่า อาจใช้เวลานาน นะครับเพราะว่า สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้า กว่าสถานพยาบาลนะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ก็ยังรอนะครับ ยังหมุนอยู่นะครับรอ รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไร ไม่ต้องกดตัวไหนมาเดี๋ยวเกิดการ error หรือค้างขึ้นมาเดี๋ยวจะ แย่นะครับ อตอนนี้คือรอไปก่อน อ่ะโอเคครับอันนี้ทำการ อัปโหลด นะครับ สถานพยาบาลเพิ่มเข้ามาเป็น สามเก้าสามสองเจ็ด เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการรันนะครับ รันดู ยอด สามเก้าสามสองเจ็ด สาม นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือคนที่ลืมว่าต้องไป เพิ่มในจุดไหน ให้แก้ไขประมาณนี้ตามคลิปวิดีโอสำหรับคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ